สวัสดีครับ ตอนนี้ห่างครับพี่น้อง อยู่ห้องก็ร้อนนะครับผมมาห้างดีกว่านะครับ จะทำอะไรดีๆเพื่อสังคมครับผม ย่างหาบริจาคเลือดพี่น้อง <laughs> มีหน้าเสียด เดี๋ยวเราไปบริจาคเลือดกันนะครับ หาบ้านพ่ออยู่พี่น้องเคยมาอยู่ครับเคยมาบริจาคเลือดนึงอยู่ อยู่ในห้างจะหาบ้านพ่ออยู่ นะครับ ลองย่างหาเบิ่งครับ อยู่ไหนเอ่ย อยู่มุมไหนเอ่ย มุมนี้ ไม่ใช่ <laughs> ลงทิศเลยพี่น้องจักอยู่สั่นไหนไล่ทีละสั่นกันไปนะครับ เดี๋ยวเราบริจาคเลือดกันนะครับผม สั่นไหนเนาะ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งบ่เหรอ ไปพี่น้อง ย่างหาครับผม จำบ่ได้ครับเคยมาแต่จำบ่ได้ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน อันนี้ก็ไม่ใช่ อยู่ฝั่งนี้หรือเปล่า โซนไหนเนาะ บ้านพ่ออยู่ครับ ว่าฝั่งนี้ก็ไม่มี สงสัยต้องไปถามพนักงานนะครับ หาพ่อนะครับผม บริจาคโลหิตกันนะครับ ดีก็อยู่ซื้อครับผม นี่ก็อยู่เฉยๆนะครับ ไม่ว่างเราบริจาคเลือดกันเลย บริจาคโลหิต นะครับ จักอยู่แก่ไรวูขึ้นไปอีกสั้นบ่มา ขึ้นอีกสั้นหนึ่ง น่าจะนะครับผมน่าจะอยู่ชั้นนี้แหละ นะครับ น่าจะอยู่ชั้นสองนะครับผม ชั้นสอง เอ็ม ทำไมไม่เห็นหนอ หาได้หิมเมื่อหาครับผม บ่พอพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวลองหาบ้างครับผมเดี๋ยวถ้าไปถึง หาเบียร์เบิ้งครับผม เอาเดี๋ยวให้ดูกันติดตามกันพี่น้อง ถามพนักงานเพิ่นนะครับ เพิ่นว่าอยู่ชั้นนี้ละว่าซั่นว่า ถัดประตูถัดไปอีกประตูหนึงเด้ออ้ายว่าซั่น ได้ครับมาลุยกัน ตรงนี้ไหม ตรงนี้ไหม อยู่ฝั่งเดียวกับทางห้องน้ำตรงนี้ก็ ใช่หรือเปล่า อ๋อเจอแล้ว คนหลายกันเด้อครับ เดี๋ยวเรามากรอกเอกสารครับผม เอกสารเรียบร้อยพี่น้อง รอเรียกตัวนะครับ <laughs> เปิดบริจาคแล้วครับผม ทำบุญวันแรงงานกันหน่อยนะครับ เผื่อเรื่องของเราอาจจะส่งถึงญาติพี่น้องของเราก็ได้นะครับผมบ่แน่ครับผม ค่อยๆกันไปพี่น้อง สุขภาพดีกินของดีเลือดเราก็ดีครับผม ได้บริจาคแล้วครับผมพาเรียกตัวครับ ทำบุญกันครับผม เรียบร้อยพี่น้อง ฮอดบ้านฮอดซองเป็นที่เรียบร้อยครับผม กลับถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ผลงานครับนิ้ว <laughs> แขนครับผม ให้บุญครับ สุดท้ายนี้มักก็ไลค์แชร์ก็แชร์ครับผมถูกอกถูกใจสักกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สุดท้ายนี้ สวัสดีครับ